เขาลือว่าคุณงามนัก ช่างน่ารักน่าภักดีน่าพลีรักให้ เขาว่าคุณนั้นสวยประหลาดงามบาดใจ ใครใครหลงไหลทั้งตำบล เขาลือว่าคุณงามล้ำ ไม่ชอกช้ำไม่รักกำไม่เคยมองมน เขาว่าคนสวยมองไม่เบื่อเมื่อได้ยน เหมือนดังต้องมนตรึงอัน คำเขาลือเล่าอ้างผมยังไม่เชื่อ พบแล้วก็เหลือลำพัน องค์อุมาวาสิทธิโส